พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชร จัดแสดงโบราณวัตถุสำคัญที่พบในจังหวัดกำแพงเพชรหลายรายการได้แก่ ประติมากรรมประดับศาสนสถานที่โดดเด่นด้วยฝีมือเชิงช่างและสะท้อนคติความเชื่อทางศาสนาดังเช่น ดินเผารูปนางอัปสรหรือเทวดาสตรีประดับฐานลานประทักษิณจากเจดีย์วัดช้างรอบ นางอัปสรนี้พนมมือย่อเข่ากลางออกยืนบนปลายเท้าต่างระดับกันอย่างสวยงามอ่อนช้อยบ่งบอกถึงท่าร่ายรำหนึ่งใน108ท่าของศิวะนาฏราชในคราวปราบมารอวิชชา ซึ่งถวยเทพได้ขอนำมาเป็นท่าร่ายรำแสดงความยินดีในโอกาสสำคัญต่างๆและเป็นต้นกำเนิดของท่ารำในนาฏศิลป์อินเดียที่ส่งอิทธิพลมาถึงนาฏศิลป์ไทยในเวลาต่อมา
กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย